เล่ห์ร้ายเพลิงปรารถนาตอนที่ 4 จำใจพาสาวไปค้างคอนโด ก่อนจะไปฟังนิยายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กุหลาบชมพูด้วยนะคะ ศีลเปิดประตูรถด้านหลัง แล้วก้มลงหยิบเสื้อเชิ้ตที่แขวนอยู่ออกมา ดีว่าเขามักจะมีเสื้อติดรถอยู่เสมอ ไม่อย่างนั้น คงต้องนั่งเปียกรอมารดาอยู่ในรถนี่จนงานเลิก ชายหนุ่มคิดขณะปลดกระดุมเพื่อถอดเสื้อที่เปียกออก เมื่อสวมเสื้อตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็ทิ้งร่างลงพิงพนักเบาะนุ่ม ชายหนุ่มถอนใจออกมายืดยาวเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ พราวเพชรที่เขาเคยเห็น เคยรู้จักนั้น อาจจะหยิ่ง เอาแต่ใจ เจ้าอารมณ์ ตามแบบฉบับคุณหนู ลูกสาวคนเดียวของเศรษฐี แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะกล้าทำเรื่องร้ายๆได้ขนาดนี้ นี่ถ้าเขาไม่บังเอิญเดินออกไปที่สระน้ำพอดี ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นยังไงนะ ชายหนุ่มนึกถึงร่างเล็กบางที่เกาะกอดเขาไว้แน่น ซ้ำยังเสียงร่ำไห้อย่างเสียขวัญนั่นอีก ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นไงบ้าง คิดแล้วศิลป์ก็อดที่จะนึกถึงหญิงสาว ที่เป็นเพื่อนสนิทของน้องสาวขึ้นมาไม่ได้ แล้วพราวเพชรล่ะ ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แต่คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง ก็เธอแสนจะเก่งกล้าสามารถออกขนาดนั้น ศิลป์นึกถึงใบหน้าเรียวสวยที่เชิดสูง ไม่ยี่หระกับสายตาคนรอบข้าง ร่างโปร่งบอบบางที่เหยียดตรงก้าวเดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผยนั่น ชายหนุ่มส่ายหน้าอย่างนึกอ่อนใจแทนผู้เป็นมารดาของหญิงสาวผู้นั้น อ้าว นั่นเขาจะไปไหนของเขาวะ ชายหนุ่มพึมพำเมื่อเหลือบเห็นร่างสูงโปร่งบางในชุดราตรีสีฟ้าของพราวเพชร เดินกุมขมับโซเซผ่านหน้ารถไป ชายหนุ่มมองตามร่างบางไม่วางตา คิ้วเข้มขมวดนิดๆ ไม่เห็นท่าทางโซซัดโซเซราวกับไร้เรี่ยวแรงของอีกฝ่าย มันช่างต่างกับภาพที่เธอเดินเชิดออกมาเมื่อครู่ยิ่งนัก เฮ้ย ศิลป์อุทานเมื่ออยู่ๆร่างบางที่เห็นก็ทรุดลงไปกับพื้น ชายหนุ่มรีบเปิดประตูก้าวลงจากรถ วิ่งตรงไปยังร่างของหญิงสาวที่ฟุบอยู่ทันที นี่คุณ คุณ พราวเป็นอะไรนะพราว ชายหนุ่มช้อนร่างบางขึ้นมา มือหนาเขย่าแขนเรียวเบาๆให้เธอลืมตาขึ้นมอง แต่หญิงสาวยังคงหลับตานิ่ง คิ้วเรียวขมวดมุ่น พร้อมกับกัดริมฝีปากราวกับสะกดความเจ็บปวด ศิลป์ยังตัดสินใจ อุ้มร่างบางตรงไปที่รถ ขับออกไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที ศิลป์ก้มมองนาฬิกาข้อมือ แล้วเงยหน้าขึ้นมองคนที่นอนนิ่งเงียบอยู่บนเตียงสลับกันไป เกือบจะ4 ทุ่มแล้ว แต่พราวเพชรต้องนอนรอจนกว่าน้ำเกลือที่หมอให้จะหมด ชายหนุ่มลอบถอนใจ เมื่อทอดสายตามองใบหน้าซีดเซียวของหญิงสาว นี่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ลานจอดรถนั่นตอนนั้น ป่านนี้เธอจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ถึงแม้เขาจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ริมสระน้ำเมื่อตอนหัวค่ำนั้นด้วย แล้วก็นึกตำหนิเธอที่ทำเรื่องร้ายกาจเช่นนั้น แต่เมื่อได้มาเห็นพราวเพชรอยู่ในสภาพแบบนี้แล้ว เขาก็นึกโกรธเธอไม่ลงเลยทีเดียว ร่างสูงใหญ่ขยับเข้าใกล้เตียงเมื่อเห็นคิ้วเรียวขมวดมุ่น นิ่งอึ้งเมื่อเห็นหยาดน้ำตาไหลจากหางตาทั้งสองข้างลงไปรินรดแก้มนวลเนียน พราว ชายหนุ่มใช้นิ้วมือบรรจงแตะซับน้ำตาออกให้อย่างอ่อนโยน ร่างบางสะดุ้งตื่นลืมตาขึ้น ดวงตาคมสบประสานกับดวงตากลมโตที่ฉ่ำไปด้วยหยาดน้ำตานิ่งนาน พี่ คุณศีล หญิงสาวขยับปากเอ่ย เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน อย่าร้องไห้เลย เดี๋ยวก็ปวดหัวขึ้นมาอีกหรอก ศีลกล่าวเสียงอ่อน พลางใช้ปลายนิ้วเรียวซับน้ำตาที่ข้างแก้มของหญิงสาวออกให้ แต่พลันมือเรียวก็ปัดมือเขาออก แล้วพลิกหนีตะแคงหน้าเข้าหากำแพงห้อง ศีลนิ่งไปเพราะไม่เข้าใจปฏิกิริยาที่เธอทำ หญิงสาวเม้มปากแน่นกลั้นสะอื้น เขาจะมาทำดีกับเธอทำไม ก็เมื่อตอนหัวค่ำนี้เขายังมองเธอด้วยสายตาติเตียนกล่าวโทษ ขณะที่เขาประคองผู้หญิงคนนั้นอยู่ในอ้อมแขน เธอโกรธเขา โกรธตัวเองด้วย ที่พอเขามาทำดีด้วยหน่อย เธอก็ตื้นตันจนแทบจะลืมไปหมด ว่าก่อนหน้านี้เขามองเธอด้วยสายตาร้ายกาจเพียงใด พยาบาลวัยกลางคนกล่าวเมื่อเปิดประตูห้องแล้วเดินตรงมาที่เตียงคนป่วย ศีลเห็นหญิงสาวขมวดคิ้ว เม้มริมฝีปากอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะถอนใจยาว เมื่อพยาบาลเอาเข็มน้ำเกลือออกจากหลังมือขาวเนียน คงจะเจ็บอยู่หรอก ก็มือเธอเรียวบางแค่นั้น และเข็มนั่นก็ไม่ได้เล็กสักเท่าไหร่เลย กลับบ้านได้เลยใช่ไหมครับ ศีลเอ่ยถามขึ้น นางพยาบาลมองหน้าชายหนุ่มยิ้มยิ้มก่อนจะกล่าวตอบ กลับได้เลยค่ะ แต่ต้องดูแลคนป่วยพักผ่อนมากๆนะคะ คุณหมอกำชับมาว่าภรรยาของคุณไม่ค่อยแข็งแรงนัก และที่สำคัญอย่าให้เธอเครียดด้วยค่ะ ชายหนุ่มหน้าเหวอไปนิด นี่หมอพยาบาลคิดว่าเขาเป็นสามีของพราวเพชรหรือนี่ นางพยาบาลสูงวัยเห็นท่าทางของชายหนุ่มแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างเอ็นดู คงจะเป็นห่วงมาก เมื่อกี้ตอนถอดสายน้ำเกลือก็เห็นเขาทำท่าอย่างจะเจ็บเสียเอง นางพยาบาลยิ้มก่อนจะขอตัวออกจากห้องไป ลุกไหวไหม เขาถามพลางขยับจะประคองหญิงสาวให้ลุกขึ้นจากเตียง แต่แม่คนดื้อกลับใช้มือข้างหนึ่งดันตัวเองขึ้นเสียก่อน แต่โงหัวได้นิดเดียวก็ต้องทิ้งร่างลงบนเตียงอีกครา อวดเก่งไม่เข้าท่า ศีลเอ็ดไม่จริงจังนักขณะช้อนร่างบางขึ้นจากเตียงคนป่วย หญิงสาวเบิกตากว้างขยับดิ้นจะให้เขาปล่อย แต่ทำไมร่างกายเธอถึงได้อ่อนเปลี้ยราวกับไร้เรี่ยวแรงแบบนี้นะ แถมหัวก็มึนจนเห็นเพดานหมุนคว้างไปหมด คุณศิลป์ปล่อยฉันลงฉันเดินเองได้ค่ะ หญิงสาวพึมพำเสียงแหบแห้ง ศิลป์ส่ายหัวกับความดื้อของเธอ ปล่อยได้ยังไงกัน เดี๋ยวก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้นกันพอดี แรงจะยืนยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ ร่างสูงเดินลิ่วผ่านประตูที่นางพยาบาลเปิดไว้ให้ แล้วก็วางร่างบางลงบนโซฟา ก่อนจะเดินไปชำระค่ายาและค่ารักษาที่เคาน์เตอร์ และไม่ลืมที่จะกำชับหญิงสาวก่อน นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อน ผมจะไปจ่ายค่ายาอย่าลุกไปไหนนะ พราวเพชรอยากจะบอกเหลือเกินว่าแม้เขาไม่สั่งเธอก็ไม่มีแรงจะลุกเดินไปไหนหรอก นี่คุณไม่ต้องนะฉันเดินเองได้ หญิงสาวร้องห้าม เมื่อเขาทำท่าจะอุ้มเธออีก หลังจากที่เดินกลับมาจากจ่ายค่ายา ถึงแม้ร่างกายจะไม่อำนวยนัก แต่เธอก็ไม่อยากให้เขาอุ้มเธอออกไปแบบนี้ ก็ดูสายตาของพวกพยาบาลที่มองมาสิ แต่ละคนมองแล้วก็อมยิ้มพยักพเยิดให้เพื่อนมองมาที่เธอกับเขา อย่าดื้อได้ไหม แค่จะยืนยังไม่อยู่เลย เดี๋ยวก็ล้มลงไปหรอก ชายหนุ่มเอ่ยเสียงดุ ขณะช้อนร่างบางขึ้นอุ้มราวกับไร้น้ำหนัก ร่างสูงเดินตรงไปยังลานจอดรถ โดยไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างที่มองมา คนโดนอุ้มเสียอีกที่อายจนต้องซุกหน้าลงกับอกเสื้อเขา ไม่ยอมมองหน้าใครเลย นี่คุณจะพาฉันไปไหน หญิงสาวถามเสียงแห้งเมื่อชายหนุ่มเลี้ยวรถออกจากโรงพยาบาล ถามได้ก็พาคุณไปส่งบ้านนะสิ ศิลป์บอกพร้อมกับหันมองหน้าเธอ หญิงสาวสั่นหน้าไปมาบอกเสียงอ่อนล้า ไม่ ไม่กลับ ชายหนุ่มถอนใจเฮือก แล้วบอกเสียงเหนื่อย มองเธอเหมือนกำลังมองเด็กดื้อเจ้าปัญหาสักคนอยู่ นี่คุณ มันดึกดื่นขนาดนี้แล้ว ไม่กลับบ้านแล้วคุณจะไปอยู่ไหนล่ะ ผมเองก็อยากจะกลับบ้านไปนอนแล้วนะคุณ คุณจอดให้ฉันลงข้างหน้านี้ก็ได้ พราวเพชรบอกเสียงเรียบ นี่เขาเห็นเธอเป็นตัวปัญหาใช่ไหม ได้ไงเล่า เกิดคุณลงไปแล้วเป็นลมเป็นแล้งไปอีก หรือไม่เกิดคุณเจอไอ้บ้าที่ไหนฉุดไปจะทำยังไง ไม่กลัวหรือไง ชายหนุ่มบอกเสียงจริงจัง งั้นคุณขับไปส่งฉันที่โรงแรมแถวนี้ก็ได้ แล้วคุณจะได้กลับไปนอนเสียที หญิงสาวกล่าวแถมประชดส่งท้าย หือ นอนโรงแรม เป็นสาวเป็นแซ่ ไปนอนคนเดียว เกิดมีคนเข้าใจผิดคิดว่าคุณเป็น ชายหนุ่มเว้นไว้ให้คิด นี่คุณ พราวเพชรขมวดคิ้วมุ่น นึกปวดหัวขึ้นมาอีกครากับผู้ชายตรงหน้า นี่เขาจะเอาไงกับเธอนะ นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ดี กลับบ้านเถอะ ป่านนี้คุณแม่คุณคงเป็นห่วงแย่แล้ว ศิลป์สรุป แต่มันกลับทำให้หญิงสาวนิ่งอึ้ง ก่อนจะกล่าวเสียงแห้ง ไม่จริงหรอก แล้วร่างบางก็ทิ้งตัวลง เอนเบาะรถหันหลังให้เขาเสียดื้อๆ พราว ชายหนุ่มเรียกเสียงอ่อน เมื่อสังเกตว่าร่างบางเริ่มสั่นด้วยแรงสะอื้น ศีลหมุนพวงมาลัยจอดรถเข้าข้างทาง มือใหญ่แตะไหล่กลมกลึง รั้งร่างบางให้หันมาหา หญิงสาวเงยหน้า ช้อนสายตาขึ้นมองเขาด้วยดวงตาฉ่ำน้ำตา พี่ศีลพาวไม่อยากกลับบ้าน อย่าพาพาวไปส่งบ้านเลยนะคะ เพียงเท่านั้นใจของชายหนุ่มก็อ่อนยวบ ใครจะทำใจแข็งได้เมื่อเธอเอ่ยปากขอร้องพร้อมน้ำตานองหน้าแบบนี้ ไหนจะคำเรียกนั้นอีก พี่ศีล เธอเคยยอมเรียกเขาว่าพี่เสียที่ไหน ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพี่ของเพื่อนสนิทก็เถอะ เขาคิดว่าพราวเพชรไม่ยอมเรียกใครเป็นพี่ด้วยซ้ำ ก็ได้ แต่พี่ไม่พาพาวไปส่งที่โรงแรมหรอกนะ เป็นผู้หญิงนอนโรงแรมคนเดียวมันอันตราย เอาเป็นว่าคืนนี้พราวไปค้างคอนโดพี่ก็แล้วกัน ชายหนุ่มกล่าวสรุป อึกอักเล็กน้อยกับการเรียกตัวเองว่าพี่ และเรียกเธออย่างสนิทสนมเช่นนี้ ขอบคุณค่ะพี่ศีล หญิงสาวกล่าวเสียงเบา รู้สึกดีเหลือเกินที่เขาแทนตัวเองว่าพี่ และเรียกเธออย่างอ่อนโยนเช่นนี้ เธออยากให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป ไม่อยากให้เวลาหมุนผ่านไปเลย เอาล่ะ งั้นก็หยุดร้องไห้ได้แล้ว เดี๋ยวก็ปวดหัวขึ้นมาอีกหรอก ศีลกล่าวแล้วหันไปขับรถต่อ ขณะเดียวกันก็กดโทรศัพท์หาน้องสาว สิแม่กลับบ้านหรือยัง งั้นเหรอ งั้นสิช่วยไปรับแม่ที่งานหน่อยสิ อ๋อ พี่มีธุระด่วนน่ะ อาจจะไม่กลับนะ ใช่ก็ค้างคอนโดแหละ แค่นี้นะสิ อย่าลืมไปรับแม่ล่ะ ชายหนุ่มกดวางสายแล้วถอนหายใจเฮือก น้องสาวเขาดักคอราวกับรู้ว่าเขาจะพาผู้หญิงไปค้าง ยิ่งพอเขาบอกว่าอาจจะไม่กลับ ศศิยายิ่งถามเสียงเจ้าเล่ห์ว่าจะพาสาวไปค้างคอนโดใช่ไหมล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป